วันนี้เราจะไปนครปฐมกันนะเพื่อนๆ คุณณรงค์เขาอยากไปไหว้ พระราหู ก็วันนี้เราจะไปขอหวยนะ บอกตรงๆเลยหลวงพ่อให้มานะเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันนะจ๊ะ
กินบก
เป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวชามหมู บรรยากาศดีสไตล์คาเฟ่นะ เมี่ยงกีบบัว เป็นไงบ้าง นี่ก๋วยเตี๋ยวชามหมู
ชามหมูจริงๆ
อันนี้ของมงคลนะ
มีก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวหรูหราเชียว
แห้ง
ปลอมเลย
วันนี้เกี๊ยวทอดแพ็กเกจสวยนะจ๊ะเพื่อน
ไส้เขาแน่นๆอยู่นะ
ไส้แน่น สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราจะไปนครปฐมกันนะเพื่อนๆ คุณณรงค์เขาอยากไปไหว้ พระราหูที่วัดอะไรนะ
วัดศรีสัตว์ทอง
วัดศรีสะทองนะ สายมูต้องมานะจ๊ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่13
อีก3 วันเราจะรวย
อีก 3วันหวย
4 วัน 7
วันนี้ออกวันที่17นะ อีก4วัน ก็วันนี้เลขเด็ดต้องมานะจ๊ะ ก็
เข้าทุกงวด
ได้ทุกงวดนะจ๊ะ
งวดละเล็กละน้อยใช่ไหม
ได้นิดๆหน่อยๆ สลับกันถูกนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคอยู่นะเพื่อนๆ ก็วันนี้เราจะไปขอหวยนะ บอกตรงๆเลย <laughs> ขอหวย
แต่จริงๆแล้ววัดศรีสัตว์ทองอ่ะคนที่แบบว่าที่ต้องไหว้พระราหูอ่ะก็เหมาะจะมานะสมมติว่าเขาเรียกอะไรนะไหว้บูชาพระราหูอะไรแบบเนี้ยช่วงไหนไม่ดีอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เหมาะที่จะมา
ก็ เหมือนใคร ดวงตกดวงไม่ดีอะไรเงี้ย ก็มาไหว้
มาบูชาพระราหู
พระราหูได้เหมือนกัน แต่หลักๆณรงค์ก็จะมาขอหวยแหละ วันนี้เรามา Xpander ป้ายแดงนะเพื่อนๆ คุณณรงค์ศักดิ์เขาออก ป้ายแดงแล้วนะจ๊ะ
จ้า production ต้องใหญ่ไง
ก
เราก็ต้องมีทีมงานเยอะ
็ ช่องเรา ก็มีคนตาม 2,000 คนแล้วเพื่อนๆ ก็ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนไซส์รถนะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> ก็ยังใช้ อุปกรณ์เท่าเดิม โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเนาะ ตอนนี้ 10:30 แล้ว สัก 11:30 น่าจะถึงนะ โอเค ไป เพื่อนๆ เรามาถึง วัดศรีสะทองแล้วนะ ก็คนเยอะ พอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะว่ามีอะไรบ้าง อะไรนะ 920
920กับ46ท่านหลวงพ่อบอก
อ๋อ นี่หลวงพ่อให้มานะเพื่อนๆ อันนี้ความหมายของดำนะ องุ่นดำ ความมั่นคง ร่ำรวย เหล้าดำ ความกล้าในการเสี่ยงการลงทุนนะ กาแฟดำ คิดอะไรก็สมหวัง เฉาก๊วย ใจเย็น คิดรอบคอบ ถั่วดำ ความเจริญรุ่งเรือง ข้าวเหนียวดำ ความเหนียวแน่นในเรื่องการเงิน และความรักครอบครัว ขนมเปียกปูน ปูนบำเหน็จรางวัล สำเร็จโชคลาภ ไข่เยี่ยวม้าคือการวิ่งเต้นการติดต่อให้ได้รับความสำเร็จ อันนี้นะ ของดำ8อย่างที่เรา จะเอาไปถวาย เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือพระ อุปคตเถระนะ เขาบอกว่าไหว้แล้วจะมีสุขภาพแข็งแรงยืนยาว จะบังเกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลแก่ตัวของเรานะเพื่อนนี่เป็นพระสังกัจจายนะ บอกว่า ถ้าไหว้แล้วจะ มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมนะ มีโชคลาภแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะเพื่อนๆ องค์นี้พระสังกัจจายนะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นวิหารที่เป็นพระประจำวันเกิดนะ แต่ละปาง อันนี้เป็นภาพพุทธประวัตินะเพื่อน นี่ ไม่ใช่ตอนประสูตินะ อันนี้น่าจะเป็นตอน หนีมาบวชนะ อันนี้น่าจะเป็นตอนเสด็จดับขันธปรินิพพานนะเพื่อน เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันนะจ๊ะ
เมื่อกี้บอกจะไป
เป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวชามหมู
ชาหมูอยากรู้ไหมว่าหมูชาหมูยังไงต้องไปดูนะจ๊ะไม่ว่าในชามีเนื้อหมูนะ
เป็นชามหมูเด้ง ชามหมู อันนี้ก็คนเยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา
จริ งจริงๆคิดฮอตมานานแล้วเนาะแต่ว่า
ใช่เราเคยมากินแล้วแหละ
คน
แต่ว่า
แต่คนก็ยังเยอะอยู่นะแต่บรรยากาศดี
บรรยากาศดีสไตล์คาเฟ่นะ มีมุมถ่ายรูปเยอะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดิน ข้ามฝั่งไปกินนะ ร้านอยู่ ฝั่งตรงข้ามนี่เอง บรรยากาศก็เป็นเหมือนคาเฟ่นะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวขาย มี อาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะด้วย คนเยอะ พอสมควรเลยนะ ไม่รู้จะได้กินกี่โมงนะเพื่อนๆ ตอนนี้มันเวลา เที่ยงแล้วนะ มีมุมกาแฟด้วยนะ สั่งกาแฟไปเลยไหม เมี่ยงกลีบบัว เส้นหมี่ชามหมู
เอาเส้นหมี่ชามหก เส้นหมี่ขาวนะคะ เส้นหมี่ขาวครับ แล้วก
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
็
สองคนนี้เอาอะไร เจ้ามือ มาแล้ว เมี่ยงกลีบบัว เป็นไงบ้าง แล้วกินยังไง กินได้จริงไหมเนี่ย มงคลลอง กลีบบัวกินได้ใช่ไหมฮะ เมี่ยงกลีบบัว อาหารชาววัง อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวชามหมู
ชามหมูจริงๆ
นี่อันนี้ชามหมูนะ เป็นหมูเด้ง
นี่ก็คือเนี่ย เป็นหมูอยู่นะ
อ๋อชิมน้ำเป็นมงคล ได้ไหม โอเค อันนี้ของมงคลนะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวหรูหราเชียว
แห้งชามเกี๊ยว
คนอย่างเราต้องไม่ธรรมดา
มองไม่เห็นข้างในเลยนะ เห็นแต่ดอกไม้ ขอดูหน่อย
กินได้ยัง ปลอมเลยอะ
โอ้ยนี่เกี๊ยวทอดแพ็กเกจสวยนะจ๊ะ
ไส้เขาแน่นๆอยู่นะ
ไส้แน่น
แกไม่ใช่ดาราไม่เข้าใจหรอก
กรอบมากเลยนะแผ่นดินสะเทือนเลยนะกล้องสั่น อ๋อ เขาไม่ให้สั่งที่มันแพงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ อันนี้กินธรรมดานะผู้อาศัยก็แบบนี้แหละ ไอ้ของน้าลองสักล่ะ ธรรมดาเหมือนกัน
ถึงจะให้รถเขามาเขาก็ให้กินธรรมดา
นี่เจ้าของรถป้ายแดงนะเพื่อนก็ได้กินชามธรรมดาเหมือนกัน โอเค
แล้วเขาเติมน้ำมันให้
แต่อันนี้ของเรา ชามหมู
ได้เวลากินอีกแล้วด็อกเตอร์
อันนี้เมี่ยงกีบบัวใบอัญญาการนะเพื่อนๆใช้มือหยิบสิ
ไม่ถนัดใช้ช้อนเลย
สีหน้าแววตาต้องเป็นประกายกว่านี้เป็นไงบ้าง
ฉันว่าใบชะพูอร่อยกว่า
ใบชะพูดูเข้ากว่าใช่ไหม
อร่อยรสชาติกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเลย
ถามว่าเคยกินก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เคยยากที่สุดในชีวิตตอนไหนตอนนี้แหละ
กินยังไง
กิน
เออ อะไรเกี๊ยวสุดท้ายต้องกินสุดท้ายเหรอ
มา เออ
ชามนี่จะกิน
กันเนี่ย
ปรุง ปรุงแล้วกินยังไง
ปรุงก็ไม่ได้นะปรุงแล้วเดี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งแหละแต่ว่านี่ของเด็ดมันอยู่ในนี้แพ็กเกจมันดูความสวยงาม
แต่ว่ากินยาก
รสชาติโอเคอยู่
แล้วเกี๊ยวนี่เขากินได้ปะเนี่ย
ได้สิ
แต่ต้องกินสุดท้ายนะ
แต่เก่งนะทำเกี๊ยวให้มันเป็นแบบเนี้ย
เมี่ยงกลีบบัวนะ ฉันว่าใช้มือหยิบน่าจะง่ายกว่า
อืมแกก็ไม่เป็นชาววังอะสิชาววังที่ไหนใช้มือหยิบ
ก็ชาววังนี่แหละเขาใช้มือหยิบใช้มือหยิบนะเพื่อน กุ้งแดงสวยมากเลย มะนาว เครื่องมันก็มี มะพร้าวคั่ว ถั่วกุ้งแห้งหอมแดง แล้วก็อะไรนะกระชายเหรอขิง
ใช่
ขิง
ขิง
บ้า
ขิงนะ มันมืดอ่ะขิงแล้วก็มะนาวแล้วก็พริกซอย แล้วก็น้ำเมี่ยง น้ำก็จะเป็นถั่วป่นด้วยนะ จะลองกิน ก็อร่อยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราอาจจะชินกับไอ้ใบชะพูมากกว่านะ อันนี้เดี๋ยวลองใบชะพูแล้วกัน ความเคยชินอะมากกว่า แต่กลีบบัวก็อร่อย ก็ได้อยู่ ถ้าบางคนไม่ชอบ ใบชะพูอะไม่ชอบกลิ่นชะพูอะก็อาจจะกลีบบัวดีกว่า เดี๋ยวลอง ชิมเกี๊ยวทอด ก็ไส้ เยอะอยู่นะ เกี๊ยวทอดอร่อยนะ เกี๊ยวมีความโบนะเพื่อน ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นหมูแดงเนาะอร่อยนะเพื่อนๆ รสชาติกลางๆ
มีเครื่องปรุงให้ด้วย
หมูแดงนะ ชามกินได้นะ
เขาพูดกับเพื่อน
อิ่มแล้วเพื่อนๆ
ต้มยำกับซอย
เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันนะ
ไม่เอาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็รับคาบนะจ๊ะ กินหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปดูว่าเท่าไหร่ มื้อนี้ณรงค์ศักดิ์เลี้ยงอีกแล้วนะเพื่อนๆ เกรงใจจังเลย เดี๋ยวเราไป เช็คบิลนะเพื่อนๆ ดูสิว่ามื้อนี้เท่าไหร่ ก็คนยังเยอะอยู่เลยนะเพื่อนๆ คนยังเยอะอยู่ คนยังมาเรื่อยๆนะ ขนาดร้านปิด4 โมงนะ478
ขอบคุณค่ะก่อนหน้าหนู
เพื่อนๆ วันนี้เราก็ไป ไหว้ราหู ที่วัดศีรษะทองมาแล้วนะ แล้วก็ได้เลขอีกแล้ว
เลขเด็ดจากแบงค์จากหลวงพ่อ
จากหลวงพ่อ <laughs> ได้เงินทอนมานะ แล้วเขาก็ให้เลขมา ก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะถูกหรือเปล่านะ ตัวเลขก็อยู่ในคลิปนะเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้มากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นครชัยศรีนะ ก็400กว่าบาท ก็อร่อยอยู่นะ เพื่อนๆ คนเยอะ
ได้แบบว่าใครพวกสายถ่ายรูปเนาะมาถ่ายรูปสวยๆ
มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ อาหารอะไรเงี้ยจัดจานสวย แล้วก็แบบเป็นพ็อปถ่ายรูป ก็โอเคนะ วันนี้ถือว่าได้มาไหว้พระทำบุญ แล้วก็ได้กินของอร่อยอร่อยนะ ก็อย่าลืมติดตามช่องเรานะเพื่อนๆเรามียอดซับเกือบ 2,000 คนแล้วนะเพื่อน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วย กระดิ่งยังไงนะลอง
ฉันต้องทำแบบแก
กระดิ่งยังไงมงคล กิ้ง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 กระดิ่งจริงๆนะเพื่อนๆ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง Time to Travel by ลุงขี้เมานะเพื่อนๆ วันนี้ยังไม่ได้เมาเลย ก็ เดี๋ยวจะกลับไปเมาแล้วนะ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเมา โอเค เจอกันใหม่ EP หน้านะเพื่อนๆ สำหรับ EP นี้ก็ บ๊ายบาย